ถามต่อมานะคะสำหรับคนที่กดเข้าไปแล้วแล้วก็ เนื่องจากว่าเป็นคนที่มี2รหัสนะก็คือเป็นรหัสนักศึกษาที่ลงทะเบียนสอบซ่อมไว้1รหัสแล้วก็เป็นสัมฤทธิบัตรอีก1รหัสนะคะอันเนี้ยพอเข้าไปใน QR code ตามที่จดหมายแจ้งไว้แล้วเนี่ยมัน ขึ้น มันเข้าไปได้แค่อันเดียวเนาะเข้าไปได้ที่รหัสใดรหัสหนึ่งนะคะนั่นหมายความว่าถ้านักศึกษาเนี่ยเข้าไปเลือกในรหัสนักศึกษาแล้วนะคะ โดยรหัสของสัมฤทธิบัตรเองอ่ะมันก็จะเป็นไปโดยอัตโนมัตินะคะเนื่องจากว่าในระบบเนี่ยมันก็จะไปเจอกันว่าเป็นคนคนเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักศึกษาเนี่ยอาจจะเข้าไปในรหัสของนักศึกษาแล้วเลือกรูปแบบสมมติว่าเลือกรูปแบบที่2แบบออนไลน์นะคะก็จะเป็นอย่างนี้กับทุกชุดวิชาที่ได้ลงสอบซ่อมไว้ แล้วก็รวมไปถึงสัมฤทธิบัตรรุ่น 109 ด้วยนะคะ ถ้านักศึกษาเข้าไปเช็คในระบบนะคะเข้าไปเช็คในรหัสของนักศึกษา ก็จะเห็นว่าชุดวิชาอะไรบ้างที่นักศึกษาเลือกรูปแบบไหนไว้ แล้วก็สัมฤทธิบัตรด้วยนะคะ นักศึกษาเข้าไปเช็คในรหัสของสัมฤทธิบัตรก็จะเห็นว่าชุดวิชาที่เป็นสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะคะก็จะปรากฏว่านักศึกษาเนี่ยเลือกรูปแบบที่2ไว้อย่างนี้นะคะก็คือ เลือกทีเดียวมันถูกข้อมูลหมดเลยนะคะว่าเป็นนักศึกษา คนไหนนะคะมันก็ลิงก์ข้อมูลให้หมดเลยเพราะฉะนั้นเลือกแค่ทีเดียวนะคะแต่ว่าเวลาเข้าไปตรวจสอบเนี่ยอาจจะเข้าไปตรวจสอบทั้ง2รหัสนะเพื่อยืนยันความถูกต้องนะคะเดี๋ยวยังไงเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบนะว่าที่เลือกแล้วเนี่ยมันได้ตามนั้นหรือเปล่าระบบมันรับข้อมูลตัวนี้แล้วหรือยังนะคะยังไงเดี๋ยวทางทีมงานนะคะก็แขวนลิงก์ตัวนี้ไว้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนกันนะคะลองเข้าไปดู ใน คลิปนี้ได้เข้าไปดูที่ ลิงก์ที่ทีมงานแขวนไว้ได้นะคะ ต่อมานะคะวิชาเดิมนะคะที่ข้อสอบเป็นแบบปรนัยล้วนที่ไปสอบที่สนามสอบเนี่ยนะคะ แล้วกิจกรรม 100% ที่ว่านี้มันคือปรนัยเหมือนเดิมที่ไปสอบที่สนามสอบหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องตอบว่านะคะถ้าคนที่ได้ฟังอาจารย์ตั้งแต่ต้นคลิปจะพอตอบได้ใช่ไหมคะก็คือเป็นไงคะเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนนะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นการทำผ่านระบบทางไกลเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าให้ทำเป็นปรนัยเนี่ย มัน เราไม่สามารถจะควบคุมได้เพราะว่านักศึกษาเนี่ยได้คำตอบมาจากที่ไหนอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นตัวหลักๆของกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นในเชิงของอัตนัยคือเป็นการตอบในลักษณะความเรียงหรือให้ทำกิจกรรมในรูปแบบต่างๆที่แสดงศักยภาพของนักศึกษาในการค้นคว้าหาความรู้วิเคราะห์ประมวลผล อะไรต่างๆมานะคะเพราะว่า คะแนนตรงนี้มันคือ100คะแนนสำหรับที่จะไปตัดสินผลการเรียนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มัน ก็จะต้องมีความซับซ้อนเพื่อแสดงถึงการเรียนรู้ของนักศึกษาในระดับหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตอบได้นะตรงนี้ว่า ไม่ใช่ปรนัย120ข้อหรือ100ข้อแบบที่เคยทำมานะคะ ทั้ง2รูปแบบเลยนะคะทั้งรูปแบบ1และรูปแบบ2เหมือนกันนะคะไม่ได้มีรูปแบบไหนง่ายยากกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเลือกวิธีการที่เรา สะดวกเข้าใช้งานมากที่สุดนะคะและถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำรูปแบบที่2นะคะ ต่อมาค่ะอยากรู้เกณฑ์การให้คะแนนและรูปแบบกิจกรรม เพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะคะเกณฑ์การตัดสินผล นะว่าจะได้เกรดอะไร U S หรือ H Honor นะคะ ยังคงเป็นเกณฑ์เดิมเกณฑ์เดียวกับการสอบแบบกระดาษนะคะแต่ว่า <coughs> รูปแบบกิจกรรมก็อย่างที่บอกไว้เนาะว่าหลักๆก็คือ มันก็คล้ายๆกับข้อสอบอัตนัยนั่นแหละแต่ว่าถ้าเป็นข้อสอบเนี่ย นักศึกษาจะต้องทำหน้าตรงนั้นเลยแล้วก็ มันค้นคว้าเปิดอะไรไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกิจกรรมตรงนี้นะก็จะเน้นว่านักศึกษาไปค้นคว้าไปเรียนรู้มาเพิ่มเติมได้คือเราก็จะ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้ของนักศึกษา มากกว่านะคะมันเป็นเรื่องของการสอบซ่อมด้วยนี้นะคะ แล้วก็มีบางคนค่ะที่ หวัง H ค่ะ หวัง H ไว้แต่ว่าตอนที่สอบไล่นะคะไม่ได้เข้าสอบเพราะฉะนั้นตอนสอบไล่ภาค1/62เนี่ยไม่ได้เข้าสอบไปก็เลยติด I ไว้ก็เลยจะมาสอบซ่อมนะคะ ถ้าสอบซ่อมผ่านแล้วทำคะแนนได้ดีก็มีสิทธิ์ได้ H แล้วก็ยังมีสิทธิ์ได้เกียรตินิยมเพราะว่าไม่ได้ติดสัญลักษณ์ดาวนะ อันนี้ก็ยังคงเป็นไปในแนวทางเดียวกันนะคะแค่ว่าแทนที่จะเข้าสอบในสนามสอบก็ส่งกิจกรรมเท่านั้นเอง นะคะเพราะฉะนั้นต้องส่งนะคะสำหรับคนที่ ติดไอไว้ตอนสอบไล่นะคะแล้วลงทะเบียนสอบซ่อมไว้ ถ้านักศึกษาไม่ทำกิจกรรมใดๆส่งเลยนะคะจะติด U ทันทีนะคะจะติด U ทันทีก็เหมือนกับไม่ได้เข้าสอบซ่อมนะคะ ลงทะเบียนสอบซ่อมแล้วไม่ได้เข้าสอบซ่อมติด U นะคะอันนี้ก็เช่นเดียวกันก็คือไม่ส่งกิจกรรมเลยก็จะติด U นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้มีช่องทางไม่ได้มีวิธีการอื่นๆให้เลือกแล้วว่าจะสอบรูปแบบ จะสอบ สัดส่วนคะแนนแบบอื่นๆนะคะเพื่อให้เป็นไปในมาตรฐานเดียวกันทั้งมหาวิทยาลัยเนาะเราเลยเลือกแบบเดียวที่ simple ที่สุดที่ทุกคนเข้าถึงได้มากที่สุดก็คือกิจกรรม 100% สำหรับการสอบซ่อมนะคะเป็นวิธีเดียวเลยนะสำหรับในการสอบซ่อม162ครั้งนี้แต่ว่าเลือกรูปแบบได้2แนวทางก็คือส่งแบบกระดาษหรือ2ส่งแบบออนไลน์ถ้าส่งแบบกระดาษก็จะส่งทางไปรษณีย์ก็มีความเสี่ยงเรื่องของการส่งไปรษณีย์เอกสารสูญหายระหว่างทางทั้งเรื่องขาไปขากลับก็ต้องระวังตรงนั้นอีกทีหนึ่งรวมถึงของการเปลี่ยนที่อยู่นะคะถ้าจะเปลี่ยนที่อยู่ในช่วงนี้หรืออะไรเนี่ย มันอาจจะไม่ทันนะคะแต่ไงก็คนที่จะเปลี่ยนที่อยู่ก็ส่งแจ้งกลับมาโดยเร็วที่สุดนะคะผ่านทางช่องทางติดต่อต่างๆของมหาวิทยาลัยนะคะ ต่อมาค่ะ ที่อยู่จะเป็นที่อยู่เดียวกับส่งหนังสือไหมคะใช่แล้วค่ะเป็นที่อยู่เดียวกันกับที่ส่งเอกสารการสอนให้กับนักศึกษานะคะเป็นที่อยู่เดียวกับที่ส่งจดหมายอะไรต่างๆติดต่อนักศึกษาตลอดมานะคะที่อยู่เดียวกันนะถ้าไม่ขัดข้องอะไรใดๆมากเกินไปนะคะก็คือขอแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนที่อยู่นะเพราะว่าเปลี่ยนที่อยู่นั้นนะ อาจจะไม่ทันนะคะเปลี่ยน การส่งเอกสารให้ตรงนี้นะคะมันอาจจะไม่ทันจริงนะคะเพราะฉะนั้นก็ คนที่ต้อง อยู่คนละที่กับที่อยู่เดิมแล้วเนี่ยอาจจะต้องหาช่องทางทางกิจกรรมออนไลน์น่าจะเป็นคำตอบได้นะคะ ต่อมานะคะแล้วก็ เรื่องของ ลงทะเบียนเลือกนะคะก็คือเลือกรูปแบบเรียบร้อยแล้วเข้าไปตรวจสอบผลการเลือกได้ที่ไหนนะคะก็ อีกเช่นเดียวกันนะคะที่บอกไว้แล้วเนาะก็คือแปะลิงก์ไว้ให้แล้วที่ด้านล่างในคลิปนี้นะคะถ้ายังไงเข้าไป เช็คตรวจสอบ ดูวิธีการนะคะดูวิธีการการตรวจสอบตรงนี้ได้ไม่ได้ยากเกินไปนะคะเข้าไปตรวจสอบได้ว่าที่เราเลือกแล้วเนี่ยมีข้อมูล ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้รับข้อมูลตรงนั้นเข้าระบบเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะเข้าไปตรวจสอบได้นะคะ สอบถามนะคะว่ากิจกรรมเนี่ยมีทุกชุดวิชาไหมครับนะคะสำหรับการสอบซ่อมครั้งนี้ก็ตอบได้เต็มปากเต็มคำค่ะว่ามีทุกชุดวิชาค่ะทุกชุดวิชาที่จัดสอบซ่อมนะคะของมสธ.เราสอบซ่อมตัวนี้เนี่ยรวมแล้วประมาณ400กว่าชุดวิชา ใช้แนวทางกิจกรรม 100% เหมือนกันนะคะเพื่อเป็นรูปแบบที่นักศึกษาทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็เหมาะสมกับสถานการณ์ในช่วงนี้นะคะ เปลี่ยนรูปแบบไม่ได้หรอคะนะคะ อันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนได้แล้วนะคะถ้าเลือกรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ไปแล้วก็ต้องยืนยันในรูปแบบนั้นแล้วเนาะถ้าเรากดตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากนักศึกษาเราเยอะมากนะคะ ข้อมูลเนี่ยมันก็จะถูกส่งแล้วก็รันต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้า มัน มาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปทีหลังเนี่ยค่ะ มันไม่ทันการแล้วข้อมูลมันไปต่อแล้วอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็คิดพิจารณาตัดสินใจให้ดีคือถ้าสะดวกเข้าออนไลน์ก็เลือกช่องทางออนไลน์เลยค่ะออนไลน์ไม่ได้ยากเกินไปนะคะทุกคนเข้าถึงได้นะคะ แล้วคนที่ไม่รู้ข่าวนี้จะเป็นอย่างไรหรือคนที่ไม่ตอบกลับแล้วเพิกเฉยจะเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงเพื่อนนะคะ ตัวเองรู้แล้วตัวเองเข้าไปเลือกรูปแบบกิจกรรมที่เหมาะสมกับตัวเองโดยเร็วที่สุด นะคะภายใน 22 เมษายนนี้ เท่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนที่อาจจะไม่รู้ข่าวเข้าไม่ถึงข่าวสารตรงนี้เดี๋ยวมหาวิทยาลัยมีวิธีในการที่จะแจ้งกลับไปนะคะแต่ช่วยกันนะอย่างน้อยๆช่วยกันประชาสัมพันธ์หน่อยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชมรมนักศึกษาก็ดีนะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มไลน์นักศึกษากลุ่มไลน์บุคลากรอะไรต่างๆก็ดีค่ะฝากช่วยกัน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลตรงนี้นะคะเพื่อที่จะให้ ได้เข้าใจอย่างทั่วถึงทั่วกันนะคะแต่เรื่องนี้คือทางสำนักทะเบียนเองเนี่ยส่งจดหมายแจ้งทุกคนไว้อยู่แล้วแต่ว่าจะเข้าถึงตรงนั้นได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยนะคะอันนี้ด้วยความที่เราเป็นระบบทางไกลนะคะก็เป็นห่วงเหมือนกันแต่ว่าจะพยายามติดต่อให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อนนะคะเป็นห่วงตัวเองเนาะเข้าไปเลือกให้เรียบร้อยภายใน 22 เมษายนนี้นะคะ